สวัสดียามเช้า เจอเจอกันอีกเช่นเคยนะครับ ธรรมะยามเช้าไม่พูดเรื่องธรรมะ ก็จะรู้สึกว่า ไม่มีพลัง <laughs> ไม่เข้าใจโลกใบนี้ อ่า พอไม่ได้ดั่งใจ อ่ามันก็จะครอบ นะฮะครอบงำ <laughs> ให้เรา จิตฟุ้งซ่านนะฮะ คิด ไปเรื่อยเปื่อย น้อยเนื้อต่ำใจ อ่าทำไม ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ทำไมถึงเป็นอย่างนี้โว้ย <laughs> เออวุ่นวายจริงๆนะฮะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ อืมเพราะว่าเราไม่เข้าใจธรรมะไง ธรรมชาตินะฮะเรามา เราต้องบริหารฮะ บริหารมันให้ได้ อ่า management นะครับ อ่าทุกขะ <laughs> ทุกขะอริยสัจ อ่า ไม่มี วันไหนนะฮะที่ไม่มีทุกข์เนาะ ทุกข์ก็มีสิบอย่างเกิดแก่ แล้วก็ตาย <laughs> อันนี้คือทุกข์ประจำนะฮะไม่มีมนุษย์หน้าไหน ตายหมด อืม อ่าเขาก็จะบอกว่าอีกไม่นานเราก็ตายแล้วโยมเอ้ยเอ้ย <laughs> เออเกิดมาแล้วก็ตายนะฮะแล้วก็จะได้ยินง่ายๆคือมันง่ายเกินไปฮะแต่พุทธเจ้าชี้ให้เห็นเลยฮะเปรี้ยงเลยทุกเรามีอยู่สิบอย่าง เห็นไหมครับ ทุกไม่ได้ดังใจ ไม่สมปรารถนา เป็นไหมฮะ มีมีใครมีใครเป็นมั่ง ทุกแล้วก็ไม่ได้ดังใจอ้าวเขามีโอ้เสาไฟฟ้า นะฮะไม่มีเลยแต่โตฉันสมปรารถนาทั้งวันทั้งคืน ไม่มีความทุกข์กับเขา โอ้ยถ้ามีนะจะไปกราบตีนเลยฮะโทษนี่ฮะกราบเท้า ไม่มีหรอกครับผม <laughs> เออ แล้วก็ต้อง อายุเรามากขึ้นเซลล์ต่างๆมันก็เสื่อมโทรมเสื่อมสภาพไปไม่เหมือนกับสมัยเป็นวัยรุ่น เออ นะฮะ เพราะเซลล์ในร่างกายเราอย่างมากก็ไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบปี นะถ้ามีใครเกินกว่านั้นก็มีนะฮะมีแต่ว่ามันไม่ได้ คือพูดง่ายๆเขาสีดขีดเส้น นะโดยเฉพาะคนไทยข้อมูลใหม่นะฮะผู้ชาย จะอายุนะฮะเจ็ดสิบห้าปีโดยเฉลี่ย ผู้หญิงก็ประมาณเจ็ดสิบแปด ถึงเจ็ดสิบเก้า แปดสิบ เนี่ยสังเกตดู นะแก แกง่ายตายช้านะครับตายยากเดี๋ยวมันนะ แต่ผู้ชายเนี่ย เฉลี่ยแล้วเจ็ดสิบห้าปีก็ จากโลกนี้ไปแล้วนะเฉลี่ยนะครับเฉลี่ย เออ ก็ ทำอย่างไรนะฮะ ก็ต้องดูแล ดูแลให้สุขภาพเราแข็งแรง โรคภัยไข้เจ็บ นะ ทำยังไงไม่ให้มันป่วยง่าย เราก็ต้องเรียนนะหลักโภชนาการ กินอาหารให้ครบห้าหมู่ใช่ไหมฮะ เอออย่าเอาสิ่งที่มัน ปนเปื้อน เนี่ยพวกยาเสพติดสุรายาเมายาบุหรี่บุหรี่ยาสูบเนาะ พวกนี้ฮะ คือพูดง่ายๆว่า มันเป็น เอ่อเขาเรียกอะไรฮะ สิ่งสารพิษนะฮะเขาเรียกสารพิษเนาะ เข้าไปในร่างกายแล้ว มันก็จะทำให้เรา เสื่อมนะเสื่อมสภาพเร็ว นะอันนี้ก็เป็นปกติของเขาอยู่แล้ว เพราะนั้น เราต้องดูแลเอาใจใส่ อ่า คือ ถ้าอธิบายง่ายๆว่าเกิดมาแล้วต้องตายมันก็หากินง่ายเกินนะฮะ หาไปทำไมเงิน หาไปก็แค่นั้น เนี่ยไม่ได้ใช้ เออ คือเราก็ตั้งคำถาม คำถามแบบ ง่ายๆเนาะ <laughs> แต่ว่า พอเราลงรายละเอียดลึกลงไปเนี่ยมนุษย์เรา ทุกคนนะฮะเกิดมา เกิดมาจากอะไรฮะเกิดจากการประชุมของธาตุทั้งสี่ ดินน้ำลมไฟ นี่แหละครับมาประกอบเป็นตัวเรา ดิน นะฮะ กระดูกผิว ฟัน นะฮะส่วนที่เป็นของแข็งผิวหนัง นะผมเล็บ กระดูก ไส้น้อยไส้ใหญ่ตับไตม้ามปอดเนี่ยแม่นหมดเลยครับอันนี้ดิน คือดิน ธาตุดิน นะ ต่อไปก็ธาตุน้ำ น้ำเลือดน้ำหนอง น้ำหูน้ำตา <laughs> เห็นไหมครับเนี่ยก็จะมีน้ำ น้ำผสมอยู่ นะส่วนที่เป็นน้ำเนาะร่างกายเรานี่ หกสิบถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะฮะประกอบไปด้วยน้ำ ซึ่ง ซึ่ง เป็นส่วนสำคัญ นะ ถ้าขาดน้ำนี่ สามสี่วันเนาะ ตายแน่นอนนะครับ ขาดออกซิเจน <laughs> น้ำ ดินน้ำลม ลมก็ ตีขึ้นตีลงนะฮะ ตีขึ้นก็เลอ ทำให้เราเวียนหัว ผายลมเงี้ยฮะก็เรียกธาตุลม นะดินน้ำลมไฟ ไฟก็คือ ตัวไหนฮะ ความร้อนอุณหภูมิ สามสิบเจ็ดจุดห้า องศา สามสิบเจ็ด องศาประมาณนี้ในร่างกายเราถ้าเกินกว่านี้ก็เป็นไข้ นะ บางคนอยู่ตัวร้อนจีเลย <laughs> เนี่ยคือร่างกายเราเราต้องรู้ก่อนว่าพอ หมดเวลานะเซลล์แต่ละตัวนี่ นะก็จะมีอายุ นะของของเขา นะ พูดง่ายๆว่า ไม่ อยู่ไม่เป็นคือไม่เป็นอมตะนะ นะไม่รู้ใครเอาไปก่อนเลยครับคุณ เดี๋ยวถึงหน้างานแล้วเดี๋ยวคุยยังไม่จบ <laughs> เชิญเลยนิมนต์เลยครับผมไปก่อนเลยฮะ แม่ วิ่งจี้จี้ดากอยู่ได้ <laughs> นะพระพุทธเจ้าท่านได้รวบรวมให้เราได้เห็น นะ ร่างกายถ้าเป็นแบบฉบับวิทยาศาสตร์นะก็ประกอบไปด้วย นะตัว เอช สอง โอ นี่เยอะ นะประกอบเป็นตัวเรา นะ รองลงมาก็มีคาร์บอน นะคาร์บอนได คาร์บอนนะฮะที่เป็น เป็น ธาตุ ที่ประกอบเป็นตัวเรา ลองเอาไปจี้บ้างฮะเอาไปเผาดูฮะ วิทยาศาสตร์ พระพุทธเจ้าศาสนาพุทธเราเป็นวิทยาศาสตร์นะฮะ สามารถพิสูจน์ได้ นะเพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้ถึงมี เพราะสิ่งนี้เกิดนะฮะสิ่งนี้ถึงเกิด เพราะสิ่งนี้ดับสิ่งนี้ก็ดับนะฮะ เพราะสิ่งนี้ คือมีเหตุและปัจจัยนะครับ เขาเรียกว่าปฏิจจสมุปบาท สิบสององค์ธรรมไปเปิดดูนะฮะปฏิจจสมุปบาทคือกระบวนการที่พระพุทธเจ้าอธิบาย นะเกี่ยวกับความทุกข์ นะว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร นะอยากฝากไว้นะครับท่านลองไปเปิดดูนะ เออปฏิจจสมุปบาทคืออะไร นะลองลองเปิดดู แล้วท่านก็จะเห็น อ่ะวันนี้ก็ฝากในเรื่องของว่าเรามาจากไหน นะกระบวนการเกิดทุกข์ปฏิจจสมุปบาทนะฮะเออธาตุทั้งสี่ คืออะไรนะอยากให้ เพื่อนๆลองเข้าไปศึกษาดูนะครับอ่าตอนนี้ก็ถึงหน้างานแล้ว ถึงแป๊บเดียว เจ้าเก่าเลย ใช่ไหมเจ้าเก่าหรือเจ้าใหม่ อ่ะ ถึงหน้างานแล้วนะครับขอบคุณนะฮะขอบคุณทุกๆท่าน ขอบคุณเพื่อนๆที่แวบเข้ามาอ่า สำหรับ วันนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนถึงหน้างานแล้ว